จริงๆแล้ว ตามความรู้โบราณนะครับ มนุษย์เราสามารถสำเร็จได้ แค่การไม่ขัดแย้งกับตัวเองหรือว่า ไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราต้องการ มันยังไงอะครับ ก็ตรงที่ว่า อยากจะสุขภาพดีแต่ไม่ออกกำลังกาย อยากจะประสบความสำเร็จ แต่กลัว ที่จะเปลี่ยนเส้นทาง หรือว่ากลัวที่จะเปลี่ยน แนวคิดหรือว่าวิธี ไม่ ทั้งๆที่รู้ว่า สิ่งที่ทำเดิมๆ ผ่านมาที่ผ่านมามันไม่สามารถที่จะช่วยให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเราขัดแย้งครับ เพราะความขัดแย้งกับตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งๆที่รู้ว่า เส้นทางที่กำลังเดินอยู่มันห่างไกลจากความสำเร็จถึงมองไม่ออกได้ด้วยซ้ำว่าวันที่ตายเราจะเป็นใคร เราจะมีท่าหนาแบบไหน ไม่สามารถบอกตัวเองได้ ในวันที่ จะจากโลกนี้ไปว่าเราจะเป็นใคร เพราะความขัดแย้งของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำความเชื่อ ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนั้นดีแต่ไม่เคยย้อนถามว่าที่ปฏิบัติมาแล้วมันดีจริงไหมมันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงไหม ความรู้โบราณ มันไม่มีทางสำเร็จครับ ถ้าหากเราขัดแย้งกันเองจากภายใน ก็นี่แหละครับความขัดแย้งคืออยู่ตรงนี้ ความขัดแย้งคือทางที่มองไม่เห็นทางความสำเร็จเรากลับยังเดินอยู่เส้นทางเดิมกลับยังทำอยู่เหมือนเดิมนั่นคือความขัดแย้ง ทั้งที่รู้ว่าสิ่งนี้เราไม่รู้เลยว่า ความฝันของเราทางคืออะไรว่าปานนั้นแหละ จริงๆแล้วนะครับความรู้โบราณคือต้องเปลี่ยนจากภายใน ต้องเปลี่ยนจากความคิด ภายนอกจะเปลี่ยนยังไงครับ ผู้คนและเหตุการณ์ครับจะนำพาโอกาสเข้ามาหาเราครับ เข้ามาหาตัวตนภายในคือความคิดความรู้สึก หากวันนี้รู้สึกแย่ เหตุการณ์จะนำพาเข้ามานะครับผู้คน ต่างๆ เข้ามาในรูปแบบของเหตุการณ์จะทำให้เรารู้สึกแย่ในที่สุดและไม่ใช่แค่ในที่สุดกับในทุกๆด้านของชีวิต สุขภาพการงานการเงินความสัมพันธ์ความรักครับ ความรู้โบราณนะครับ จะมีวิทยาศาสตร์รองรับ ความรู้โบราณ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ล้าหลัง ความรู้โบราณจะทันสมัยอยู่เสมอครับ เพราะมันคือธรรมชาติของโลกใบนี้ธรรมชาติของมนุษย์ คิดยังไงรู้สึกยังไงจะเป็นเช่นนั้น พยายามแก้ภายนอกยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะอะไรครับ ขัดแย้งกับตัวเองภายในครับ ทำไมเราต้องจินตนาการหรือว่าเราคิดภาพซ้ำๆที่เราผิดหวังในแต่ อดีตที่ผ่านมาอยู่ในทุกๆวันอยู่ในทุกๆขณะหรืออยู่ในทุกๆลมหายใจ เกิดดับเข้าออกนี่อยู่ครับ อยู่ในทุกๆขณะจิตว่าพนันครับ เอาภาพที่ล้มเหลวเอาภาพกังวลเอาภาพความกลัว เอาภาพ กังวลระแวงทุกอย่างครับ เข้ามาอยู่ในปัจจุบันถึงขัดแย้ง กับตัวตนภายในที่อยากจะสำเร็จ ซึ่งมันจะไม่สามารถสำเร็จได้นะครับ ต้องสร้างความสำเร็จให้เห็นภาพขึ้นมาจากความคิดจากจินตนาการโลกภายนอกทำตามปกติครับใช้ชีวิตให้มีความทุกข์ครับ กลับมาดูลมหายใจกลับมาหาตัวเองกลับมาสร้างพลังจิตหรือว่ากำลังจิตครับ และก็ สุดท้ายโอกาส จะนำเข้ามาครับจะเข้ามาในชีวิตเพื่อ ทำให้เราไม่ขัดแย้งกับตัวเองก็คือนำพาไปสู่ความสำเร็จ ที่เราอยากได้จริงๆครับ อันนี้คือความรู้โบราณเปลี่ยนแปลงจากความคิด ไม่มีความคิด ทุกอย่างจะไม่เกิด รถเกิดมาจากอะไรรถเกิดมาจากความคิดเกิดมาจากความคิดหรือเขาทำมาแต่เขาจะทำไม่ได้หากเขาไม่คิดมาก่อนครับ เราใช้กำลังแก้ปัญหาชีวิตครับ ความรู้โบราณไม่ใช้กำลังแก้ปัญหาชีวิตครับ เพราะกำลังคือการกระทำการกระทำเกิดจากความคิดเราคิดแบบไหนเราทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากความคิดครับ เมื่อเปลี่ยนจากความคิดภายในโดยการจินตนาการภาพชีวิตตัวเอง จินตนาการให้เห็นภาพขึ้นมาครับ ในทุกๆคืนก่อนนอนครับหรือว่าระหว่างวันหรือตอนไหนก็ได้เมื่อลบมาจับได้ว่าเราคิดฟุ้งซ่านแล้วนะคิดไปเรื่องอดีตแล้วนะคิดไปอนาคตเลยนะกลับมาอยู่กับปัจจุบันครับแล้วก็คิดภาพอนาคตไปเลย หรือไม่ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กับสิ่งที่เราทำอยู่ครับแล้วก็ภูมิใจกับมัน รู้สึกดีกับมันรู้สึกดีกับงานที่ทำครับ แต่อยากเป็นเคยคือนั่นภาพครับภาพที่ต้องสร้างให้เห็นในจินตนาการนั้นได้ครับสร้างภาพความเป็นจริงที่อยากได้ให้เห็นขึ้นมาครับ โกนโน่นครับ จินตนาการให้ถึงวันตายอีเป็นเคยก็ได้ครับจินตนาการแบบนั้น ตัวหัวเช้าก็ตื่นมาก็ขอบคุณ พูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองหรือพูดคนที่เราอยากจะเป็นนั่นเลยครับเดี๋ยวทีนี้ก็ทำงาน ตามปกติไปฝึกจิตอยู่แบบนั้นครับฝึกความคิดฝึกให้เห็นภาพชีวิตที่เราต้องการขึ้นมาให้ได้ นี่คือความรู้โบราณครับ สุดท้ายก็ปล่อยให้เป็นกฎหรือว่าเป็นหน้าที่ของกฎ ของความเป็นธรรมชาติของมนุษย์หรือ ของความรู้โบราณ โลกภายนอกสะท้อนโลกภายในครับไม่เปลี่ยนจากภายในภายนอกไม่เปลี่ยนครับ สร้างชีวิต ด้วยความคิดและจินตนาการให้เห็นภาพก่อนนอนจนกว่าจะหลับไปครับ จิตวิญญาณ44ขอบคุณครับ